ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้คุณยายอุ่นมาแล้วนะครับ คุณยายอุ่นมาร่วมงาน
เขามาพอมา
นี่ครับคุณยายอุ่น ขี่รถสามล้อมาเลยนะครับคุณยายอุ่น
ไปนั่งที่โหลไปนั่งเข้า ไปนั่งมองมังเดชพุ่นละเนาะ
คุณและนั่ง ก็ได้
ค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย
ยายสวัสดีครับ
เอออ่ะสวัสดีจ้า
ยายข้ามฝั่งไปนู้นไหม
จะข้ามไปฝั่งนั้นแล้ว
จะไปพุ่นบอก
เออ
ไป เดี๋ยวพาไป
มีรถ
แม่จะไปไหน
จะข้ามฝั่งข้ามฝั่ง
จะข้ามฝั่งไปพุ่นแล้วมาเที่ยวบ้านนี่แล้วนี่
ไม่แม่ไปแม่ก็เข้าบ้านเลยมา
ไป
เข้าบ้านได้
คุณย่าอาชีเอาอะไรมา ช่วยเนาะ
ร้อนร้อน
ร้อนอ๋อมันร้อนปัญหามันร้อน
โอ้ขนมจีน
กินเหมือนห่อหมก
กล้วย โอ้โห กลุ่มเลย เปิด
เลย
หอมหวน ข้าวว่าง ข้าวเหนียวบ่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกล้วยข้าวต้ม
ได้อยู่บ่ ได้
ได้แข็งแรง แข็งแรง
โอ้หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
เรียบร้อย โอ้อุ่นมาก
สมัยก่อนแต่ถนนบ่ทันดี
ได้เรียน
ผม
คุณโอ้คุณปู่ แต่งชุดสลอแล้วครับวันนี้
อยู่
คุณปู่นะครับ
ไอ้เลื่อยไปหันกับไปข้ามตะกร้าอยู่เนาะ
เดี๋ยวเราไปดูได้ ตาชาญก็เตรียมตัวนะครับ คุณยายอุ่นก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
บ่ซ่านโหดเธอเขามีความสุขความเจริญเด้อปีใหม่แล้วก็สิ่งที่บ่ดีที่บ่งามก็ให้ทิมไปนำปีเก่าเด้อสิ่งโลร้ายใช้ดีก็ทิมไปนำปีเก่าเพราะมันเมิดบัดนี้ก็ปีใหม่มาแล้วก็เฮอได้รับแต่สิ่งใหม่ๆเด้อเฮอได้ <coughs> รับแต่ของที่ดีๆเด้อของที่อันนั้นน่ะมีเฮออันได้รับเด้อเฮอได้รับแต่สิ่งที่ดีๆเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีได้สุขกายพลาใจเด้อ <coughs> เจ้าไปหาเงินเธอจะได้มือกำไปหาข้ามเธอจะได้มือกบหอบกินหอบทานนอนรับเธอจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีสุดโทษหายมีเฮามาผ่านม่านหายมีเฮามาเบดเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันคิดต่อเงินก็เงินไหลน้องคิดต่อทองก็ทองไหลโยคิดต่อเงินคำแก้วหัวหลังไหลเข้ามาโยเข้ามาสู่กระเป๋าเด้อปีใหม่แล้วก็ดีแล้วก็เจ้าไปทางน้ำเพื่อได้ผู้ซอยเฮอไปทางดงผู้เฮงข้างไปกลางบ้านผู้ใต้ตาน้ำผู้รักขอเฮอผู้เบอร์ขอปั่นไปมีท่านมาส่งมายืนเด้อป้านำเท้าเฮอเท้ามาหาป้านำพญาพญามาโสยเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปลอดภัยเด้อปีใหม่แล้วก็คุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปัก รักษาคุ้มครองคืออายุยืน101 พันประสาโลโลเฮงเฮงมันมานเด้อทุกโหยรางวัลที่หนึ่งเด้อ FC แต่ละทุกคนก็ดี
สาธุ
เอา100 ล้านเด้อ
คุณยาย
100 ล้านพันล้าน
สาธุ สาธุ
คุณยายอุ่นก็อวยพรปีใหม่นะครับ ป้าแตนก็จะใส่บาตรนะครับกับแอดมินทีมงานนะครับ
หนึ่งสองสาม
เออเดี๋ยวอธิษฐานก่อน จะให้ปู่กับย่าให้คุณป้าใส่ก่อน ให้ลุงมาใส่สะก่อน
โอ้ใช่ไหมเจ้า ใช่ผู้ใหญ่
ไม่ให้เพิ่นใส่ก่อนบ่
เออบ่ได้บอกใส่ก่อน
มาถ้าคุณพ่อ เฮ้ยพ่ออะไรไงแล้ว
ป้านะครับแล้วก็ ปูพองนะครับปูพองก็จะใส่ปูพองย่าพา
พ่อให้เอาบุโส
เป็นลุง
ที่นี่ว่ามันใส่เงินบ่แม่น มันใส่เงิน
ปู่ของย่าพาก็ใส่บาตรร่วมด้วยนะครับ ตอนนี้
ทุกคนเตรียมใส่บาตรทุกคนจะได้บุญทุกคนว่าทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดี ยูทูบเบอร์ทุกคนเตรียมใส่บาตรนะขนมข้างหลังมีเยอะขนมต้ม
ของใคร
มาฝากไปไว้
ปูพองย่าพาใส่แล้วนะครับ ลุงเดี๋ยวลุงพักลุงคงมา
ก็จะมี ที่ภูของย่าพาป้าแตนใส่ อันนี้ลุงคนเนี่ย
ตามด้วยทีมงานนะครับ ทีมงาน
กล้องใครอ่ะนะ กล้องของ ฟ้าตั้นมาเอากล้องมาไว้ที่มันจะเห็น
ชาวบ้านและบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ก็ใส่บาตรร่วมกันนะครับตอนนี้
ถาดใส่ไปเลยแล้วก็หากระมังใหญ่ๆใส่นี่ไง
สวัสดีค่ะ นาร่วมใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญครั้งนี้กับลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ ขอสิ่งร้ายๆกลายเป็นดีไปหมดเลยนะคะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวของลุงพลป้าแตนค่ะขอบคุณค่ะ